กิจกรรมใหม่ทุกคนมาใหม่อีกแล้วทุกคนนี่เป็นกิจกรรมสุ่มทาปีกนกทุกคนเนาะแบบนี้เลยโคตรเท่เลยทุกคน โอ้ แบบนี้ต้องจัดแล้วทุกคนและกลายเป็นกิจกรรมนี้เลยทุกคนกิจกรรมสุ่มส่งปีกนกทุกคนเนาะแบบนี้เลยโคตรเท่เลยทุกคน แจมแล้วทุกคนต้องจัดแล้วแบบนี้ทุกคน
Chegou a hora, solta o som.
ฮัลโหลสวัสดีอเมริกาอยู่กับซ่องPP GAME เด้อสวัสดีน้องทุกคนเด้อมาทุกคนห่างหายไปแล้วทุกคนหลังจากที่พี่บ่ได้เฮ็ดคลิปลงกับประมาณ5เดือนทุกคน ลืมกันแล้วทุกคน มื้อนี้พี่กา จะมาฝากช่องใหม่พี่เขาเนาะฝากทุกคนไปกดติดตามช่องนี้เด้อทุกคนเด้อนี่เนาะ ทุกคนเข้าไป YouTube ทุกคนเนาะพิมพ์ว่านี่เลยทุกคนไอพี่พิมพ์เบิ่งเนาะพิมพ์ว่า PPGAME แล้วก็ X2 ทุกคนแล้วก็กดค้นหาทุกคน ทุกคนฝากทุกคนมากดติดตามช่อง IP เด้อทุกคนเด้อเป็นช่องใหม่พี่เนาะ IP กะจะมาลงคลิปช่องนี้คนเนาะนี่เลย IP กะจะลงคลิปเกี่ยวกับชีวิต IP เลยกะ ขู่ผู้สาวทุกคนหรือว่าแจกวาร์ปสาวๆเนาะพี่ก็เป็นตากล้องเนาะเดี๋ยวจะมา แจกวาร์ปสาวๆหลายๆทุกคนแบบสาว
สวัสดีทุกคน
ม.7 แบบนี้เลยทุกคนเนาะ นี่คือช่องใหม่ไอพี่ทุกคนเด้อฝากทุกคนมากดติดตามให้เด้อ จังไดก็ฝาก FC ทุกคนเนาะที่ติดตามไอพี่เนาะที่ว่าฮักไอพี่แท้ๆเนาะฝากมากดติดตามไอพี่นี้เด้อทุกคนเด้อช่อง PP Game X2 เด้อทุกคนเด้อ คลิปนี้ก็ มาฝากน้องๆให้มากดติดตามช่องใหม่ไอพี่เนาะเพราะว่าไอพี่ก็จะมาลงคลิปช่องนี้ตลอดแล้วก็ช่องหลักก็จะเกี่ยวกับเกมก็เนาะช่องใหม่ไอพี่ก็จะลงคลิปพวก เกี่ยวกับชีวิตไอพี่นะทุกคนเนาะแล้วก็ พารีวิวแบบว่าเมืองปากเซบ่แล้วว่าสาวๆคนเนาะ ฝาก FC ทุกคนมากดติดตามช่องนี่ไอพี่นี่เด้อจังได๋ก็ ขอบใจหลายขอบใจทุกคนที่กดติดตามเด้อและก็อยู่ในไอพี่ตลอดเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าไอพี่ก็จะมาอัปเดตการเติมเกม mobile หรือว่าเกม Free Fire คนเนาะ เกม Free Fire นี่เลยเพราะว่ามันมีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วทุกคนนี่เลยเป็นกิจกรรมนี่คนเติมเพชร199เพชรทุกคนนะครับนี่เลยหน้ากากเท่ๆแบบนี้เลยคนและก็ยังบ่พอทุกคนเป็นกิจกรรมสุ่มส่งปีกนกคนเนาะนี่เลยโคตรเท่เลยทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าไอพี่กะจะมาสุ่มให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะมาสุ่มเอาปีกนกเลยทุกคนเนาะมันจะมีปีกนกอีกอันนึงทุกคนเนาะสละเดี๋ยวพี่เบิ่งกิจกรรมใหม่อีกอันนึงทุกคนเนาะ นี่เลยทุกคนเป็นกิจกรรมมาใหม่ทุกคนนี่แล้วก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งอะไรเด้อเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนไอพี่กะมาฝากช่องใหม่เนาะหวังว่าน้องๆจะมากดติดตามไอพี่นี่เด้อฝากช่องไอพี่ทุกคนเนาะนี่เนาะ PP Game X2 คนเนาะนี่เลยเป็นหูไอพี่แบบนี้เลยคนเนาะ ฝากทุกคนมากดติดตามเด้อขอบใจหลายบ๊ายบายไปละ